โอเคครับผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Mawinnie ทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาน้องพลอยไปทำเล็บใหม่ครับอันนี้ก็เพิ่งทำมาไม่ใช่อาจจะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนลายใหม่แบบอยากไป ร้านพี่แนน
ต้องร้านพี่แนนด้วย
ก็เห็นรีวิวไงแบบเขาทำดีไง
แล้วเธอรู้ป่าวว่าร้านพี่แนนอยู่ไหน
ไม่รู้
อยู่รัชดา แล้วเราอยู่ บางนา
แค่นี้เอง ไปกัน
โอ้ยทุกคนผมต้องขับรถจากนี้ไปรัชดาก็อีกประมาณ30โลโทษนะพี่แนนยัง
พูดจริงจากใจ ให้เธอนัดเลย
ให้เขานัดอีก ผมก็ไม่รู้นะว่าวันนี้โชคชะตาจะทำให้ผมได้เจอแนนที่ร้านแนนเนลหรือเปล่า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่ายังไงอะจ๊ะ คิดถึงกูเหรอ
อยู่ ไม่คิดถึงมึงหรอกนะแนน
ไม่คิดถึงก็แค่นี้นะ
เอ้ยอย่าเดี๋ยว
เห็นไหมเล่นเยอะเกินพี่แนนโกรธแล้วไม่ทำเลยไม่เลย
ทุกคน เอาใหม่
ฮัลโหล
โอ้โหคิดถึงจังเลยแนนเป็นยังไงบ้าง
ไอ้จัด ว่ายังไงอะจ๊ะหืม
ว่าง ว่าจะถามว่าร้านมึงอยู่ที่ไหนนะไอแนนเนลบิวตี้ฟูสปาอะไรอ่ะ
ร้านกูชื่อแนนเนลเฉยๆวิน
อ๋อ
อย่าสร้างความเข้าใจผิด
โอเคร้านมึงอยู่ไหน
อยู่เดอะสตรีท
เดี๋ยวโหไกลจังอะทำไมมึงไม่มาตั้งแถวบางนาวะ
เฮ้ยทำไมมึงอะไปอยู่ไกลไม่ใช่ร้านกูอยู่ไกล
จะถามเฉยๆว่าวันนี้มีคิวว่างไหมน้องพลอยอยากจะไปทำเล็บร้านมึง
อ๋อกี่โมงอะ
ก็ประมาณมึงได้คิวกี่โมงอะ4:30ได้ป่ะ
4:30เหรอดูแป๊บนะ เออได้อยู่4:30
แล้ววันนี้มึงเข้าร้านป่ะ
ปกติก็จริงๆก็ไม่เข้าแต่ว่าเดี๋ยวตามไปได้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะก็ร้านกูกูก็ไปได้นะวิน
เออวะลืมไปโทษ <laughs> ประมาณกี่ชั่วโมงทำเล็บ
ก็คิดว่าสัก2-3
ขอเสร็จภายใน10 นาทีได้ป่ะขี้เกียจรอ
10 นาทีงั้นมึงอาจจะต้องทำเอง
อาจจะได้แค่
<laughs>
ซึ่งสีมาทำเองอาจจะได้อยู่
ครึ่งนิ้ว
กูไปทำนี่มีส่วนลดป่ะ
เออมีเดี๋ยวลดให้มาเถอะ
ยีดโอเคเดี๋ยวกูรีบไป4:30
บวกเพิ่ม50%รีบมา
อ้าว เธอเขาว่าเปลี่ยนร้านดีกว่า
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่จะทำร้านพี่แนน
แหมอยากทำร้านพี่แนนด้วย
น้องพลอยพี่บอกเลยว่าถ้าน้องพลอยทำร้านพี่แล้วน้องพลอยอาจจะติดใจไม่อยากทำร้านอื่นอีก
จริงพี่แนนต้องไปลองเลยต้องไปลองก่อนไงเดี๋ยวอาจจะติดใจไงไม่เห็นพี่เต้ยไปทำไง
จริงอะไร <laughs> ยังไม่
แล้วแบบว่า
บอกเลยว่าดีสุด
ลายน่ารักมากแบบไม่ว่าแบบพี่แบมเห็นพี่แบมด้วยไปทำ
เอาเหรอเขาไปทำกันมาหมดแล้วเหรอ
ๆโอ้ยเหลือแค่มึงอ่ะวิน
พี่วินต้องทำแล้วไม่ใช่หนูทำหรอก
ใช่
ไม่เอาผู้ชาย
จริงๆผู้ชายก็ทำได้นะ
ไม่เอา
โอเค
โอเคเจอกันครับ
เจอกัน
โอเคไว้เดี๋ยวเจอกันที่ร้านแนนเนลที่แถวรัชดาเจอกันครับ
I'm swimming in everything.
คนตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแนนและแนนเนล โย อย่างเท่ครับนี่เดี๋ยวให้ดูว่าทำอะไรบ้างนี่นะครับทุกคนแล้วนี่ก็คือสิ่งที่ร้านแนนแบบ สามารถทำได้นะมีทั้งทำสีเล็บเจลมืออะไรอย่างเงี้ยมีต่อ PVC ส่วนใหญ่นะครับก็จะเน้นมือเล็บเท้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักนะมีสปาบ้างเล็กน้อยนี่เดี๋ยวพาไปดูร้านสวัสดีครับสวัสดีครับนี่น้องพลอยกำลังทำเล็บอยู่ ไหน ดูที่ถึงไหน
กำลังแบบว่า
อ๋ออันนี้เคลียร์หน้าเล็บอยู่เหรอครับ
กำลังถอด PVC ของเก่าออกค่ะ
อ๋อถอดของเก่าออก เดี๋ยวให้ดูร้านแนนคร่าวๆแล้วกัน นี่นะนี่ก็จะเป็นโลโก้ร้านคุณแนนนี่แนนเนล เนลแอนอะไรครับพี่ ไอ ราเชตไอรัส โอ้โหไอรัส แนนเข้าหลังมึงตั้งชื่อร้านให้มันแบบอ่านง่ายๆหน่อยดีวะ กูอายเขาเนี่ยคนเก่งภาษาอังกฤษแบบกู อันนี้จะเป็นแบบโซนสปาเท้า3ที่นั่งนี่เพื่อนผมลงทุนนะทุกคน ลงทุนจัด อ๋อ นี่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแนนนะคือแบบให้เกียรติมารีวิว สถานที่ ข้างในนี้จะเป็นเกี่ยวกับอะไรล่ะครับ
อ๋อเป็นต่อขนตาค่ะ
อ๋อข้างในจะเป็นต่อขนตาทุกคนนี่ อันนี้นะนี่ห้องนี้ครับ ดูลึกลับมีม่านด้วยอ้าว <laughs> ห้องเก็บของ อุ้ย นี่ทุกคนอันนี้ของแท้ อ๋ออย่างดี น่านอนมากทุกคนอันนี้คือแบบ ห้องนี้คือห้องที่เงียบมากน่านอนมากแนนคือกูแบบจะขอนอนสักครั้งหนึ่งได้ปะ <laughs> ระหว่างที่มึงยังไม่มาผมว่าผมไม่นอนดีกว่าเพราะว่า เพื่อนผมนะมีการคลุมผ้าไว้เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรค นะฮะลูกค้าคนที่มาทำจะได้แบบปลอดภัย ประมาณนั้นละกันอันนี้ก็เดามั่วซั่วตัวเหลงหมด มีแบบที่เอาไว้ดึงข้อนี่ ทุกคนมีที่ดึงข้อด้วยครับให้ลูกค้าแบบรักสุขภาพด้วย นี่ตรงนี้ก็มีที่ดึงข้อฮะเห็นไหม ทุกคนแต่ผมจะบอกก่อนนะนี่ผมไม่ได้มาแบบกองโจรนะครับอันนี้ผมขออนุญาตแนนแล้วนะว่าขอมาถ่ายได้ไหมแนนบอกว่าเอาเลยวินตามสบายเย้ ก็คิดว่า รีวิวจบแล้วมีประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบห้องเก็บของหลังร้านไม่มีอะไรมากนะทุกคน รอน้องพลอยทำเสร็จ รอแนนมาแล้วกันคิดถึงแนนมากเลยครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเพื่อน ถ้าแนนมาอย่างนี้ต้องมีแบบลด 50% แล้ววะ <laughs> วันนี้เธอทำสีอะไร
ชมพู
ไหนแบบไหนอ๋อวันนี้เธอทำเป็นสีแบบนี้หรอ
แบบว่าทำงานได้ด้วย
อ๋อ
แล้ว จากจะเจียให้ไม่บาง
สวัสดีค่ะ สวยอ่ะ
กล้องดี
กูสวยค่ะ
กล้องดีค่ะ
กูสวยค่ะ
ทุกคนครับตอนนี้แนนมาแล้วไปไหนมาเนี่ย
ไปตีแบด
ตีแบดมา
มึงยังไม่เคยคิดจะมาหากูสักครั้ง
งานเยอะ เก่งๆเราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอ่ะ เขินว่ะ
เขิน
เชื่อปกติกูเป็นคนถ่ายคนอื่นไงอันนี้กูต้องมาถ่ายตัวเองอ่ะ
เออก็มึงไม่ยอมทำไงกูบอกให้มึงทำตั้งนานแล้ว
คลิปล่าสุดเห็นเปล่า
ไม่เห็น คลิปอะไร
แล้วกูไปไงอ่ะ
คลิปไอวิว
คลิปไอวิว
นี่
57,000
เพราะว่ามีกูอยู่ในนั้นที่ด่ามึง
เออเกี่ยว
ใช่ไหม
ดึง <laughs> คิดถึงวะคิดถึง
ตอนอะไรวะวิน
คิดถึงจริง
จริงเหรอ
ไม่ปลอมไม่ปลอม
ขอบใจ
วันนี้กูพาพลอยมาทำเล็บช่างทำเล็บ พลอยเลือดออกนะเว้ย
ใช่เหรอ
เอออย่างนี้ต้องเสียค่าปรับ
มั่ว
ฟรี
จริงเหรอคะพี่โบ ทำดีมากทำดีมาก น้องโบทำดีมาก มึง มั่วไง
เอ้ย น้องคนนี้คุ้นๆนะ
ไหน
ใช่น้องมึงวะ
ใช่
เออกูว่าอยู่
หลาน
อ๋อหลาน
คือมึงนั่งตั้งนานมึงเพิ่ง
ใช่
โอ้โหมึงมีตาแต่ไม่มีสมองไม่มีอะไรเลย อันนี้คือ พาพลอยไปทำเล็บโดยเฉพาะ
ใช่เพราะว่าพลอยเบื่อเล็บเดิมที่เพิ่งทำมาได้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อน้องพลอยทำร้านพี่แนนพลอยจะไม่อยากไปทำร้านไหนเลย เพลินมาก เห็นไหม
น้องบอก
ทำดี
เพลินมาก
จะไม่รู้สึกเลยว่าทำนอนหลับได้เลยตื่นมาอ้าวเสร็จแล้วหลับได้ตื่นนึงอ่ะเพราะว่าทำนาน <laughs> ดีเทลรายละเอียดมันเป็นสิ่งที่สำคัญคือร้านเราจะไม่รับแบบ รีบๆหรือว่าอะไรเงี้ยที่ทำให้แบบเฮ้ยงานออกไปไม่ดีไม่ ต้องจองมาล่วงหน้าก็จะมีช่างเลยทีเดียว2คนคนละข้างเลยใช่
ใช่เหรอ ค่าแรงในการทำต่างกันไหม
ไม่ต่างเท่าเดิม
เฮ้ยเก่งว่ะ
มี ล่าสุดเขาทำทั้งมือทั้งเท้าก็3คนเลย
จริงด้วย
จริงแต่จะไม่แบบรีบๆเร่งๆให้งานมันไม่ดีไม่
อ๋อ มีช่างรุมกันทำได้
ใช่แต่ต้องนัดล่วงหน้า
พาทัวร์ร้านหน่อย
ร้านก็มีอยู่แค่นี้มึงทัวร์ ยังไม่เสร็จอีก
อยากรู้ว่าทำไมมึงเปิดร้านทำเล็บ
มันเป็นจังหวะเวลามันได้พอดี ก็เลยเปิดแค่นั้นไม่ได้คิดมาก่อน
คือชอบร้านทำเล็บ
ไม่ได้คิด คือแบบว่าธุรกิจเนี้ยมันแบบ จังหวะร้านอะเขาเซ้งต่อพอดีแล้วก็เจอ แล้วก็แบบเอ้ยน่าสนใจแล้วก็ทำ
งบที่ใช้ไปเท่าไหร่ครับจบที่เท่าไหร่ร้านนี้ เอาไม่รวมค่าเช่าก่อน
ไม่เยอะไม่เยอะ
renovate
ประมาณ
กี่หลัก
7
7
ต้นต้น
จริงเหรอ
อ้าวมันก็มีแบบ renovate มีค่าเช่ามีหลายๆอย่าง
ไอ้ที่แล้ว car care กูจะเท่าไหร่เนี่ย
อ้าว car care มึงอาจจะไม่เยอะเพราะว่าอันเนี้ยคือบางทีที่มันมีราคามันอาจจะด้วยแบบเราเพิ่มเฟอร์นิเจอร์มาด้วยของเดิมแบบมีอยู่เท่านี้เราก็เพิ่มมาเพื่อรองรับลูกค้าได้มากขึ้นแล้วก็แบบเหมือนมีเตียงต่อขนตาใหม่ให้แบบลูกค้านอนสบายขึ้นแล้วก็สีอย่างดีก็คือมันก็มีราคาของมัน
พวก interior ของตกแต่งภายในร้านเนี่ยการจัดวางเคาน์เตอร์เนี่ยอันนี้คือมึงเป็นคนจัดเองหมดเลยป่ะ
ก็มี
เป็นคนวางแผนหมดเลยป่ะ
มีพี่ที่เป็นหุ้นส่วน
อ๋อ
ใช่
อ๋อหุ้นส่วนสองคน
ใช่ก็คือมา เขียนแบบอะไรอย่างงี้ไม่โดนอะไรมา
คอประตูหนีบคอ เมื่อคืนหนักไปหน่อย
ประตูหนีบคอ
ไม่ไปกินเหล้ามาเมาแล้วเปิดประตูแล้วปิดหนีบคอ โซนนี้คือโซนอะไร
โซนนี้ก็จะเป็นแบบว่าคือมันจะมีสองโซนโซนทำเล็บก็คือฝั่งนู้นอะทำมืออย่างเดียวแบบบางคนแบบ แค่แบบทาสีธรรมดาก็จะนั่งฝั่งนั้นแต่ตรงนี้ก็คือจะมีสปา ทำเท้าด้วย
อ๋อ
ผู้ชายก็ทำได้นะเพื่อนกูมาทำเยอะแยะ
หรอ
มาแบบตัดเล็บอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็คือแบบนั่งแล้วก็นี่หนึ่งคนหนึ่งคน แล้วก็ขาอีกหนึ่งคน
อ๋อ
สามคนก็จะมีสามตัว เผื่อว่าแบบไม่อยากนั่งตรงนั้นเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งตรงนี้ทำแค่เล็บมือก็ได้นี่ก็จะแบบมีที่กั้นเผื่อว่าเฮ้ยลูกค้าแบบ ต้องการความเป็นส่วนตัวเขินไม่อยากให้แบบเปิดมา
มีคนเคยแบบเดินชนนะ
ไม่มีถ้าเป็นมึงก็จะงูมาก
แอบด่ากูนี่หว่า
ไม่มีนี่ก็จะเป็นห้องขนตา
ไอ้ยา
คือปกติอะเมื่อก่อนอะเราจะใช้เป็นเตียงแบบนี้ใช่ป่ะในการนอนต่อขนตาแต่ว่าลูกค้าบอกว่าเมื่อยรู้สึกว่านอนแล้วไม่สบายก็เลยจะเป็นแบบนี้ก็คือจะเหมือนตัวข้างหน้านั่นแหละแล้วก็สามารถนอนได้เลย แล้วก็ต่อขนตา อันนี้คือสบายมากตัวนี่แค่ตัวนี้อย่างเดียวก็ 30,000 กว่าบาทมึงเห็นไหมเก้าอี้มีกี่ตัว4 ตัว ก็แสน ก็เพื่อคุณภาพ แล้วก็แบบความสบายของลูกค้า
ดี
อันนี้ก็จะเป็นไฟต่อขนตาไง
อ๋อไม่ใช่บาร์ที่เอาไว้ให้ลูกค้ายกออกกำลังกาย
อันนี้จะเป็นไฟต่อขนตาเวลานอนแล้วก็ สามารถต่อขนตาได้เลย
อ๋อ
ได้ไหม เพราะมันต้องใช้ไฟใช้แสง
แล้วทำไมต้องมีผ้าอะไรคลุมไว้อย่างนี้วะ
อ้าวก็เพื่อกันแบบสมมติว่าวันหนึ่งเรามีลูกค้าหลายคน
อืม
เราก็จะมีผ้านี้รองใช่ไหมแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นแผ่นรองอีกทีเพื่อความสะอาด
อืม
ลูกค้าคนหนึ่งต่อเสร็จก็จะเปลี่ยน
อ๋อช่วงนี้เป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีชีวิตราบรื่น
รับรื่น อืม
<laughs> มึงอะเป็นไงบ้างช่วงนี้
สบายดี
ชีวิต สบายดี
ราบรื่น
เห็นไหมล่ะ มันก็ มันไม่เขาเรียกว่ามันเป็นปกติของชีวิตมันก็มีแบบสะดุดบ้าง
อืม อืมอืม
ดีบ้างมันปะปนกันไป
ใช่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 
ช่วงนี้ก็คือก็เริ่มดีขึ้น
อืม เปิด car care ป่ะเพิ่มธุรกิจหนึ่งมาแน่
หุ้นกับมึงเหรอ
เออหุ้นกัน
มึงหุ้นเท่าไหร่อ่ะ
1%
เก็บไว้เถอะนะพับไปก่อน
เอ้าไม่แต่ถ้าอนาคตรายได้มันมากูก็ค่อยแบบหุ้นเยอะไง
พักดีกว่าอันนี้เป็นแนนเนลสาขา2นะรู้ป่ะ
เอ้าแล้วจริงเหรอ
อ้าว
มีสองสาขาเหรอ
มึงไม่รู้เหรอ
เออไม่รู้แล้วสาขาแรกอะ
ไม่สาขาแรกไม่มี <laughs> กูเปิดสาขา2เลยให้คนสงสัย เหมือนมึง
สาขาสองอยู่ไหนอาขายเขาไป
อยู่ที่เดอะสตรีทรัชดาค่ะชั้น3
มาง่าย
ติดกับสำนักงาน เขตมาง่ายมีที่จอดรถเยอะ
อืม
สบายแอร์เย็นมีร้านอาหารเยอะมากพาเนี่ยพาพลอยไปกินตีน้อย <laughs> ทำไม
ขี้เกียจ
มึงหรือ
กูเถอะ
ไหนดูไหนดูไหนดูเห็นไหม
เหลือทำปลายขาว
เหลือทำปลายขาว
อุ้ย แล้วมึงต้องเข้ามาแบบเข้ามาร้านทุกวันปะ
ก็ไม่ทุกวันแล้วแต่บางวัน
เอาเผื่อ FC อยากเจอมึงเข้ามาวันไหนบ้าง
request ได้จอง
ไม่เข้ามาถ่ายรูปเฉย
ปกติจะไม่ได้เข้ามาตลอดไงจะเข้ามาแค่บางวันที่ว่างเพราะว่าวันไหนถ้ามีถ่ายงานก็ไม่ได้เข้ามา
ๆเฮ้ยเอาแล้วงี้กูพาพลอยมาทำนี่ในฐานะเพื่อนสนิท
อืม
ที่อยู่ด้วยกันมาประมาณ3 ปี
อืม
มีส่วนลดเปล่า
ส่วนลดเหรอ
อืม
เดี๋ยวกูบวกเพิ่มให้ 50% เพื่อมึงโดยเฉพาะ
50%
เออ
เธอ อีกข้างหนึ่งค่อยไปทำร้านอื่น <laughs> อีกข้างหนึ่งค่อยไปทำร้านอื่น
เพื่อมึงโดยเฉพาะเดี๋ยวกูบวกให้ เห็นไหมล่ะดี
50% ถ้าคนอื่นมาทำรถอ่ะ
ลด
แล้วถ้ากูมาทำ
บวก
งานหนึ่งวันเลยก็ไม่ไหว
อ้าวมึงเป็นเพื่อนกูมึงต้องช่วยกูสนับสนุนธุรกิจของกู
อืม
ถูกไหมเออ มึงก็ต้องแบบเฮ้ยแนนราคาเท่านี้เดี๋ยวกูทิปให้อีกนี่เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนลายแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำสโนไวท์ปั้นสโนไวท์
อืม นานไหม
นาน
อันนี้ต้องบอกเลยว่านานถ้าปั้น
ต้องบอกเลยว่านานแต่ว่าถ้าสมมติว่าจองมา
อืม
ไงก็ปั้นไว้ก่อนได้แล้วมาแปะเข้าใจปะ
อ๋อ ถ้าสมมติว่ากูรักรถแล้วกูอยากเอาโช้คเอาล้อ
อืม ปั้นได้
เอามาแปะบนนิ้วได้ป่ะ
แปะบนนิ้วนี่กูว่ามึงอาจจะต้อง ไปหาหมอไม่ได้ว่ามึงเจ็บนิ้วนะ
อืม
สมองมึงไม่ค่อยดี อาจจะต้องไปหาหมอที่แบบช่วยรักษาผมหน่อยแสงดีมึงไม่ต้อง ถือไฟให้หน่อย
เฮ้ยเออว่ะใช่แม่งไม่กระพริบด้วยไฟร้านมึงอะเหมือนออกแบบมาเพื่อให้
แน่นอน
video creator มาทำคอนเทนต์
ถูกรู้ไหมว่ากูเพิ่มไฟเพื่อให้แบบเวลาถ่ายรูป
อืม
คนถ่ายรูปออกมาสวยแล้วก็มีกระจกเพื่อให้แบบเอ้ยถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเอง
แต่ว่า
ให้ลูกค้าเซลฟี่ไง
กระจกเช็ดหน่อย
เออ ไม่ได้เช็ดเลยช่วงนี้ เออไม่ได้นะคะแบบนี้
นี่
นี่
CEO
ไม่ได้นะคะ ไม่บางทีอ่ะคือลูกค้ามาไงเจียเล็บ
อ๋อเข้าใจ
แล้วฝุ่นของเล็บไงอันนี้อาจจะเป็นฝุ่นของมือน้องพลอย
โอ้โหเธอ ล้างมือบ้างแบบล้างเล็บบ้างอะ
แต่ถ้าเจียน่ะฝุ่นอยู่แล้ว
ฝากร้านแนนเนลส์ด้วยนะคะทำเล็บต่อขนตาสปาแว็กซ์ได้หมด
นี่
นี่มีทำมีต่อขนตาด้วยนะ
ไหน
เห็นปะ
เห็น
คือบอกเลยว่าเป็นแบบช่างมืออาชีพชำนาญมีประสบการณ์
ครบจบร้านเดียว
ถูก
โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้
นี่มึงอยากได้คอนเทนต์อีกเปล่าเดี๋ยวกูช่วย
มัน
เดี๋ยวคลิปมึงน้อยอยู่
มันฟุตเยอะแล้วนะ
ไม่กูว่ามันน้อยอยู่ มึงแบบออกไปหาลูกค้าให้กูหน่อยแบบเดินไปแล้วแบบว่าพี่คะถ้านั่งว่างๆหรือว่าแบบนั่งเมื่อยๆมาทำเล็บที่ร้านได้นะครับ
พี่ก้า
เอออ้าวได้คอนเทนต์นะได้คอนเทนต์นะ
อ๋อมีข้อแลกเปลี่ยนเปล่าถ้ากูกล้า
ได้คอนเทนต์ไงถ้ามีลูกค้ากูให้ค่าคอมมึง10%
เฮ้ยได้ค่าคอม
เออ
จริงเหรอ
เอาจริง
เฮ้ย10%นี้เท่าไหร่วะเนี่ยจริงปะ
เอาก็ถ้าลูกค้ามาทำ2,000
อืม
มึงก็ได้200
เออ
รวมกัน3คนได้ค่าทำเล็บพอ
เฮ้ย
ไป
ถือกล้องให้กู
สู้ๆไม่ไปมึงไปคนเดียวเลย
คนเดียวเลย
ใช้เดียวไม่ได้นะ
โอเคโอเคอายว่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมหาลูกค้าก่อนน้องครับถ้าสนใจทำเล็บไปร้านแนนเนลได้นะคนดังครับไปได้นะโอเค thank you น้องโทษครับขออนุญาตนั่งด้วยได้ไหมครับถ่ายคลิปเล่นๆครับผมชอบทำเล็บไหม
ถ่ายคลิปเล่นๆนะจ๊ะ ทำเล็บไม่ทำเลยค่ะ
อ๋อไม่ทำเลยแต่ถ้าอนาคตสนใจอยากทำเล็บไปติดต่อร้านแนนเนลได้นะครับ
อ๋ออันนั้นเหรอ
ใช่ร้านเพื่อนผม
เอาเหรอ
ครับอุดหนุนกันได้
เป็นเล็บเจลหรือว่าเล็บอะไรคะ
อ๋อได้หมดเลยครับมีต่อ PVC ต่ออะคริลิกด้วย
เหรอ
ใช่ครับ
อยู่ได้นานไหมคะแล้วมันจะทำลายเล็บเดิมไหม
อันนี้เดี๋ยวเรื่องข้อมูลเดี๋ยวติดต่อทาง
ได้
CEO แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมาก
ฝากร้านเพื่อนผมด้วยนะ
ได้ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้สองภารกิจอุ้ยสองคนก็พอแล้วมั้งเขินว่ะเขินจริงเนี่ย โอเค ทุกคนสองคนพอสองคนพอแล้ว
ไหนอ่ะ
ได้สองคน
จริงเหรอเขาบอกว่าเขาจะมาเหรอ
ไม่
อ้าว
ก็แค่บอกเฉยๆว่าถ้าอยากทำเล็บก็มาร้านนี้ได้
อ๋อ มึงลงไปหาชั้นหนึ่งดิ
อุ้ยบ้า
คนเยอะ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวรอพลอยทำเล็บเสร็จนะฮะบ๊ายบายเจอกัน
ไม่เจอหน้า
เสร็จแล้วเหรอครับ
หลายวันมาแป๊บเดียว
ไหนดูซิผลงานเป็นยังไง
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเลยตรงเล็บมากเลย
เห็นไหมล่ะ
ทำไม
คือแบบ อันเนี้ยคือเป็นแบบธรรมดาเกิน รอบหน้ามาช่วยทำแบบให้
สีสันสีสัน
คือช่วยท้าทายฝีมือช่างที่ร้านหน่อยเข้าใจปะอันนี้คือมันแบบมันธรรมดา
โอ้โห
ใช่อย่าไปหาแบบสีแบบ
ได้
น่ารักมา
สงกรานต์
ได้ โอ้โหสงกรานต์น่าจะยังไม่ได้พี่แนนต้องหลังช่วงปีใหม่ ก่อนปีใหม่
เดี๋ยวกูมาทำ
เออ
จริงไหมเนี่ย
เจลบอย
เอาแบบสีเขียว
มีแต่คนมาทำ
สีแดง แป๊ดแป๊ดอ่ะ
ได้หมด จริงได้หมด คนมาทำเยอะแยะ
พี่วินรับได้ไหม
เออ มึงรับได้หรือเปล่า
รับได้อยู่แล้ว
ไป
เดี๋ยวไว้มาทำ
เดี๋ยวไว้มาทำแสดงว่าไม่มา
มา
ถ้าพูดอย่างเงี้ย
มา
เดี๋ยวไว้มาทำแสดงว่าไม่มา
ก็ให้โอนตังค์ไว้ก่อน
เออมึงโอนตังค์เลย มัดจำ
พี่อยู่เป็น
มึงมัดจำไว้ก่อน
แล้วให้20%นะ
เออ
โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านกัน
บ๊ายบายนะคะ
พี่นายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกัน
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนขอให้คลิปนี้ enjoy แล้วก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เห็นหน้าวินแล้ว